บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
บ่าวไทไส้
รอครับ รอ คุณนะ คุณใด
รองเท้านี่สิ
เฮ้ย สิเลย
รถเกี่ยวข้าว
เหรอ ไม่ใช่
รถใหญ่ไง ใส่รถหกล้อ
เหรอ เฮ้ย โอ้
50 ใจยังวะน่ะ
ปัจจุบันไหนเนี่ยวะ
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เฮ้ย ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
ผ่าน ผ่าน
อ๋อ เขาขึ้น
เออ เออ
โอ้ เล่นเซลล์ น่าจะไปยากเนาะแบบนี้เนาะ
ยังมีทางขึ้น โอเค
มันติดสายไฟนะ มันสูงนะ
ที่เดี๋ยว เดี๋ยวรอยิงชนะเดี๋ยวเราไม่รู้เรื่องตอนแรก
แจ๋ว FC ใช้งานได้
ไปเน็ตเด็ก
โอเคครับผม
โอ้ บ่นอนนาง
ก็มาถึง
ตั้งใจเป็นว่าใจ
งานเลยครับผม
เรียบร้อยมาสบายเป็นการบ้านใจ ให้ฝัน เจ้าของข้างกอยคอยเทที่ไปเดียวกัน ไอ้ว่าสองเฮานั้น มีส่วนคล้ายกัน คือฝันเปื้อนฝุ่น ตุ่มแรงเป็นทุน อะไรไหน อะไรไหน ใบอะไรไหน
ใบอาบุ อันอากิละ อันใบเตี้ยของเน่าอีกดิ อันบะมูดเจอใบกี่ อันปันใบโบเรียนแต่อะไรล่ะ
ไหน
เออ อันก้องใบมูด
โอ้
ใบเน่าก็มีด้วยนะ ใบต้นมะเจิมเกินทำไม
ใบมันพี่
เอาละ ไอ้เบอร์
เปลี่ยน
มันเยอะ เอาดูนิดเดียว
เยอะ
เอาใบเล็กกันนะ แต่
แล้วแต่
มันเหลือข้างเดียวเอง
แล้วแต่สะดวก
ครับผม ตัดเหล็กไอ้ที่
ตัดเหล็ก
นี่โกกอะไรก็ไปธุระส่งน้องปอน
น้องปอน
ปอนรับจ็อบอีกครั้งหนึ่ง ขายมัน
จับหลายเนาะ
เออ ทำหาหลายอย่าง หาอย่างเดียวไม่ทันหรอก ไม่พอกินหรอก
ไม่พอกิน ไม่พอกิน เดือนละ 2-3 พันนะ ต้องเดือนละสัก 10,000
เออ แต่ผมอยู่คนเดียว ผมอยู่คนเดียว
2-3 พัน เติมน้ำมันก็ไม่พอแล้ว
เออ
เติมทีก็ 500 แล้ว
มันต้อง
ใช่ไหมล่ะ
หลายอย่าง ทำหลายอย่าง
ยืมไปเด้อเน็ตเด้อ
ช่วยกัน
ที่บอกเดิน
ไอ้โจ้นต้นอันนี้ อันก็ดิน
สวัสดีครับทุกท่านนะ เริ่มงานกันอีก
เนาะ
ออกเดินทาง
เอานี่ เอาให้เสร็จเนาะ จ้า
ฮะ แล้วบ่
เออ ผมเป็นกำลังใจให้
ครับผม กำลังใจ
โอ้ มื้อนี้เขาเจ้าเปิดน้ำแห้งขนาด
เล่นน้ำเลย
โอ้ ว่าจะชวนไปเล่นน้ำอยู่
เหรอ
โอ้ เต็มเลย มันเหมาะมากเลยวันนี้นะ
เหมาะกับการเล่นน้ำเหรอ
ใช่
ทำกันง่ายเนาะ เล็กบาง แต่จะทำได้ จะทำได้ จะทำจะงับเอา โอเค มาวัดตั้งแต่ต้นเนี่ย
ตัวนี้แค่นี้นะ
นะ นี่ ทีนี้ ทีนี้ ว่า
เป็นยังเจ้าคนนั้น
เนี่ย
ได้
เจ้านี่ทำตัวแปลกนะ
เป็นแรกก็ ผมไม่รู้ทำยังไง ทำยังไงไง มา โชว์ได้ปะ
อ้าว
เริ่มนี้ เอาอะไรวะ
ใจเย็นนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
โอ้ มันเลยเว้ย
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่นี่หว่า
อันนั้นยังหมดตา
ทำมันก็ปิดแล้วอะ
เล่นมุกอีกแล้ว อดทนเด้อนาง ให้ถึงตั้งเจ้าเป็นหวานใจ
ไป ไปลงคิดฮะ
จริง
แค่นั้นละ
แต่บอกนะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ ผีบ่าวมาถึงไม่รีชอรอช้า โอ้ แดดร้อนจังเลย
โอ้ตายหาเลยเน็ตแบบนี้
อบอ้าว วันนี้เดี๋ยวไป
นะ
รดน้ำคลอง
เออพี่บ่าวไปด้วยนะ
ไปรดน้ำคลอง
พี่บ่าวจะตัดตรงนี้เสร็จ พี่บ่าวช่วยตรงนี้นะทุกท่าน
ร้อน
ก็ ตัดช่วงใส่ประตูให้ก่อน วัดก่อน
แดดร้อนมากเลย
โอ้นาง
โอ้เน็ตมีคลื่นนาทีเดียว
เออมันไม่วิ่งเลยค่ะ
โอ้โหครับผม เบิ่งบ้าเส้นเหนือวัดได้ดิ
ตาบ่
ลุยงานเนี่ยสิ
ได้ที่นู่นเลย
สองเส้น
ไงแดดร้อนดีไหม
37
ร้อนดีเนาะ
37 15
โอ้เชื่อแบบไม่ใส่แว่นเหรอพี่บ่าว
175
หมดแล้ว
175
นี่ทำมันไม่เหมือนเพื่อนเลยทำมันเปล็ก
ทำอะไรก็แปลก
175 175
ล่าสุดทำอะไรไม่เหมือนเพื่อน
เออ
โอ้สุดยอดพี่บ่าว
เฮ้ยเป๊ะ
พี่บ่าวเผยแบบนี้
15
ไม่หรอ
โอ้สุดยอดเลย
เอาได้
เป็นมันใจ
นี่เลย
ยังไงได้ไหมพี่บ่าว ได้อยู่เนาะ
กินเลย
เดี๋ยวผมให้กำลังใจ โอ้เก่งจริงเลย โอ้มือเชื่อมในตำนานนั่นนี่
มีสั้นแล้ว
เชื่อมแบบไม่ใส่แว่นลืมตาเชื่อมด้วยไอ้ยา สุดยอดเลย
เจ้าก็เอาแว่นให้พี่บ่าวยืมหน่อยเนาะแว่นเจ้าอยู่ไหนล่ะ
นี่เอาไหมล่ะ
เอา
ไม่เอาเหรอ
เดิน
โอ้สุดยอดเลย
98 98
พอแล้วเนี่ยทุบเลย
อยู่แล้วนะ
ตัว
อยู่ยังไงอยู่
ดีก็โดนนี่แหละ
ไม่อยู่แล้วก็เชื่อมใหม่ สุดยอดเลยพี่น้องพี่บ่าวเชื่อมลืมตา แน่นอนจริง โอ้ พี่บ่าวเก่งยังเลย เดี๋ยวผมไปหาปิ๊บขนมมาให้ก่อนนะ พี่บ่าวสุดยอดเลยนะ FC เชื่อมลืมตา
เอา
ผมไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนเลย
โอ้ย อยู่แล้ว อยู่แล้ว
อยู่แล้วเหรอ โอ้ แป๊บเดียวอยู่เลย
ตัน
มาตรฐานมากเลย
รูเยอะวะเฮ้ย
โอ้ อย่าไปพูดเยอะ อย่าไปพูดให้ FC รู้ บอกว่าเราเชื่อมเกล็ดปลา เป็นไงพี่บ่าว เจ็บตาหรือยัง ยังอีกเหรอ นี่ FC พี่บ่าวเชื่อมลืมตานะ ไม่มีใครทำได้นะพี่น้อง นอกจากพี่บ่าว คนอะไรนะเชื่อมลืมตาได้
โอเค เอา
สุดยอดเลย
โอ้ ได้แล้ว
พี่บ่าวเก่งจังเลย
มาก็หลุดเลย มาก็หล่น เดี๋ยว
ยังไงพี่บ่าว ได้อยู่เนาะ เออ สุดยอด
จะดูเยอะหน่อย
ผมเห็นเป็นเกล็ดปลา
เตะไปนอนตรงนี้เหรอ
อะไรเยอะนะพี่บ่าว
เตะไปนอนอยู่ตรงรูนั่น จะมีจิ้งจกกันเลย โอเคครับ รอ สวัสดีครับ